ครับก็คือสืบเนื่องจากการประชุมของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น เมื่อวานนี้ ที่ออกมา ก็ผ่านจากการโดยการประเมินสถานการณ์ ว่ายัง ยังสามารถที่จะพอไปได้ แต่ขณะเดียวกันด้วยความเป็นห่วงท่านผู้ว่า เราก็ได้มีการประสานงานกันว่าให้ให้ทางเทศบาลเนี่ย ติดตามสถานการณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง โดยไม่ประมาท เราเองก็ติดตามข่าวก่อนหน้านั้นจนถึงเมื่อวานและจนถึงเช้าวันนี้ ดูเหมือนสถานการณ์การแพร่ระบาดก็ไม่น่าไว้วางใจ จำนวนตัวเลขก็เพิ่มขึ้นสูง และทราบว่าจะมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกอีกนับหมื่น ก็คาดว่าน่าจะมีน่าจะมีการพบเจอเพิ่มขึ้นอีก แล้วเมื่อมีตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนก็น่าจะเกิดความกังวลใจ ไม่สบายใจ แล้วเท่าที่เราประเมินอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องเนี่ยคาดว่าการที่จะควบคุมสถานการณ์ให้กลับสู่ภาวะปกติ คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง แล้วการควบคุมที่ว่านี้ไม่น่าจะทันช่วงปีใหม่ ก็คิดว่าถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ทันในช่วงสถานการณ์ตอนปีใหม่ ถ้าเราจัดไปแล้ว อาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในระหว่างงานหรือหลังจากจัดงานไปแล้ว มันก็จะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของจังหวัด แล้วก็ท่ามกลางความไม่สบายใจพี่น้องประชาชน ถึงแม้จะมีหลายคนที่เสียดายว่าจะมาชมศิลปินอะไรแต่มีอะไร แต่สุดท้ายก็ต้องก็ต้องก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของภาพรวมเป็นหลัก คำนึงถึง ภาพลักษณ์ชื่อเสียงของจังหวัดเป็นหลัก ดังนั้นก็เลยมีมติเห็นชอบร่วมกันในเมื่อเช้าวันนี้ที่ผ่านมา ว่าเราจะนำเสนอ ให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเพื่อพิจารณา เพื่อเสนอยกเลิกการจัดงาน สวนเรืองแสงกับขอนแก่นเคาท์ดาวน์นะครับในครั้งนี้ ส่วนอีกงานหนึ่งก็คืองานตักบาตรปีใหม่ ก็จะเสนอให้กรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาด้วยว่าเราจะจัดหรือไม่จัดดี ก็ต้องต้องให้คณะกรรมการช่วยกันพิจารณาในภาพรวมร่วมกัน